ถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่า โอ๊ย ชีวิตเอาแต่ทำงาน เอาแต่ไขว่คว้าหาวัตถุ ซื้อของใหม่มาก็ได้ความสุขอยู่แค่ประมาณแป๊บเดียว แล้วก็ไม่มีความสุขแล้ว แล้วก็เนี่ยดิ้นรนงี้ไปเรื่อยๆ ตอนนี้รู้สึกว่างเปล่า รู้สึกว่าไม่มีความสุขเลยอะชีวิต คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ลองไปฟังกันดูนะฮะ สวัสดีครับ เปลี่ยน background อีกแล้วนะฮะ เราจะเปลี่ยนฉากไปเรื่อยๆนะครับ ทุกๆ อี พี จะไม่ให้ซ้ำนะฮะ ก็อันนี้ก็ อี พี สาม แล้ว อ่า ช่วงนี้ทำงานหนักมากนะครับ ถ้าเกิดเห็นหน้าค้ำลงไปก็อย่าแปลกใจนะฮะ เอ่อ จริงๆทำคลิปนี้มาก็อยากย้ำเตือนตัวเองนั่นแหละว่าชีวิตมันไม่ได้มีแค่งานนะ มัน มันก็มีอีกหลายอย่างที่ต้องดูแลนะนะครับ เป็นเรื่อง basic basic นะ ฟังดูง่ายๆ แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ทำได้ยากด้วยปัจจัยหลายๆอย่างรวมๆกันนะครับ แต่ว่าก็พยายามทำให้ได้ อ่า รวมถึงว่าอยากจะแชร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์อะไรกับคนอื่นๆด้วยนะฮะ ผมว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งในปัญหาสามัญมั้งของคนในยุคนี้นะครับ ที่ทำเอาทำแต่งาน ทำแต่งาน ทำแต่งาน เพราะว่าเราก็มีเหมือนกับ ค่านิยมว่าเราต้องทำงาน เราต้องหาเงิน เราต้องรวย เราต้องมีบ้าน เราต้องมีรถ เราต้องมีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็สุดท้ายรู้ตัวอีกทีก็ทำแต่งาน ทำแต่งาน เป็นไง สุขภาพจิตเสียนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็พัง พัง พัง พังทั้งชีวิตนะครับ เป็นกันเยอะเนาะ คนรุ่นนี้ ผมก็เป็นนะครับ เรียกว่าเคยเป็นแล้วกัน ตอนนี้ดีขึ้นนะฮะ จะบอกว่าเพิ่งมาดีขึ้นตอนปีหลังๆนี้เองนะครับ หลังจากที่พยายาม explore อะไรหลายๆอย่างนะครับ จนเจอเหมือนกับจุดที่ ตัวเองเริ่มเข้าใจแล้วว่า อ๋อ จริงๆ โลกชีวิตมันเป็นแบบนี้นะ ซึ่งถ้าจะถามว่า คนเราต้องการอะไรในชีวิตนะครับ มัน มันตอบยาก มัน มันตอบไม่ได้หรอก ตอบแบบเหมารวม คนมีกี่พันล้านคนนะ เป็นไปไม่ได้ที่จะตอบว่าแต่ละคนต้องการอะไร แต่มันจะพอมีอะไรบางอย่างที่เป็นจุดร่วมกันอยู่ คือแต่ละคนน่าจะอยากมีความสุข ถูกปะ เพียงแต่ว่าความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง มันก็ต้องหาว่าแต่ละคนจะหาความสุขกันยังไง แต่ความทุกข์เนี่ยไม่เอาแน่นอน เอาแต่ความสุข นี่เลยไปศึกษานะ หาว่าแต่ละคนมีความสุขความทุกข์กันยังไงบ้างนะครับ ผมไปศึกษาแบบ เยอะแยะมากมายนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่ไม่เคยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน คนที่ร่ำรวย คนที่ยากจน คนมีชื่อเสียง คนที่ไม่มีใครรู้จัก ศึกษาไปทั่วนะฮะ ศึกษายันพระสงฆ์ก็มีนะครับ พระจริงพระปลอมศึกษาหมด คือว่าอยากรู้ว่าว่าแต่ละคนใช้ชีวิตยังไง แล้วผลที่ตามมาเป็นยังไงเนาะ ซึ่งผลมันก็ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เท่าไหร่ คือแต่ละคนก็มีความสุขความทุกข์ที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้ผูกกับปัจจัยอะไรบางอย่างโดยเฉพาะด้วย ความรวยความจนก็ไม่ส่งผล บางคนก็โหรวยล้นฟ้านะฮะ มีอาชีพการงานดี มีบ้านสิบหลัง มีรถยี่สิบคัน ชีวิตอมทุกข์มาก โห เจอหน้ากี่ทีก็ทุกข์ ทุกข์ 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 บ่นนู่นบ่นนี่ชีวิตแย่ กลับเจอเหมือนกันคนที่บอกไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรทั้งสิ้นนะครับ มีแค่แบบบ้านหลังเล็กๆนะฮะ แล้วก็นอนบนเปลนะครับ ใช้ชีวิตกินข้าว เล่นกับลูกหลานนะครับ แต่มีความสุขเหลือเกิน ก็เลยทำให้ เออ จริงๆความสุขความทุกข์มันก็ไม่ได้มีแพทเทิร์นขนาดนั้น แต่มันก็จะมีคนแนะนำนะว่า เฮ้ย อยากมีความสุขเหรอ ทุกวันนี้นะ อยากมีความสุข ทำงาน หาเงินเยอะๆ เดี๋ยวรวยก็มีความสุขเอง แล้วก็จะมีประมาณว่า อยากมีความสุขใช่ไหม มันต้องเป็นความสุขจากภายใน อย่าไปเยอะกับวัตถุให้มากนัก เดี๋ยวมีความสุขเอง ส่วนตัวเลยไปสุดมาแล้วทั้งสองทางนะฮะ จะมาแชร์ให้ฟัง ทางแรกก็คือทำงานรัวๆ ไม่สนฟ้าดิน ไม่รู้ว่าพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเมื่อไหร่นะฮะ เอาแต่ทำงาน สุดท้ายก็อ่ะได้เงินนะครับ มีอาชีพการงานที่ดี มีคนรู้จักเยอะนะครับ โห มีคนเชิญออกไปออกงานอะไรเยอะแยะมากมาย แต่พอกลับบ้านรู้สึกว่างเปล่า เฮ้ย ทำไมตัวเองมีค่าแค่นี้หรอ วันๆเอาแต่ทำงาน ทำงาน ทำงาน แค่เนี้ยนะ ก็เลยถึงจุดหนึ่งว่า เอ้ย ถ้างั้นเดี๋ยวไปสุดอีกทางแล้วกัน สุดทางของแบบโลกภายในนะฮะ ไม่ทำงานนะครับ โห ใช้เงินน้อยมาก กินข้าวแบบกินแบบง่ายๆ กินข้าวจานละแบบ สามสิบ บาท ในขณะที่อาหารทั่วไป ห้าสิบ บาทละ เราไปหา สามสิบ บาทมากิน เข้าทางธรรมรัวๆนะฮะ นั่งปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ วิปัสสนา ปรากฏถึงจุดหนึ่งรู้สึกว่างเปล่า อ้าวอีกละ ว่างเปล่าอีกละ แต่อันนี้จะเป็นคนละความว่างเปล่า อันนี้เป็นความว่างเปล่าแบบว่างเปล่าจากการมีตัวตน ทุกอย่างมันสมมุติไปหมดเลยอะ เราก็เป็นแค่สสาร เราไม่ได้มีตัวตน มันก็เกิดคำถามนะ แล้วเราจะมีอยู่ทำไมวะ ประมาณนั้น สรุปสุดทางไหนก็ว่างเปล่าหมดเลยนะฮะ นี่เลยก็ไปขอคำปรึกษาจากคนที่เรานับถือแล้วกัน บอก บอกว่าเนี่ย เราถึงจุดที่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าถ้าว่างเปล่าแล้วเราจะทำนู่นทำนี่ไปทำไม เราจะตื่นมาทำไมอ่ะ มันว่างเปล่าเหลือเกิน คำตอบแบบค่อนข้างกำปั้นทุบดิน แต่ว่า เออ ผมว่าโอเค คำตอบคือ เพราะเรายังมีอยู่ไง ถึงมันจะสมมุติก็เหอะ เราเลยต้องทำ ซึ่งมันก็แบบ มันดูแบบตรงไปตรงมามาก แต่ว่ามัน เออว่ะ เรามัวแต่ไปคิดถึงความว่างเปล่าจากความมีตัวตน เราไปคิดถึงวันที่เราไปแล้วอ่ะ เราจากโลกนี้ไปแล้ว ถึงแม้ตอนนี้เราจะ realize เราว่าจริงๆเราก็ว่างเปล่า เราก็เป็นแค่ร่างกายที่ทำงานได้ เราไม่ได้มีอะไรมากมาย เป็นสสาร เป็นธาตุสี่อะไรก็ว่าไป แต่เรามีอยู่ไง ตอนนี้ยังมีอยู่ เราก็ควรทำอะไรที่เราทำได้ใช่ไหมล่ะ เออ ตอนนั้นก็ตระหนักได้ว่า ไม่ว่าจะไปสุดทางไหนอ่ะ มันไม่เฮลตี้สักทางเลย คือสุดท้ายก็ว่างเปล่าอยู่ดี มันเจอปัญหาว่า มันหาเหตุผลที่จะตื่นมาไม่ได้ คือจากการไปสุดมาทั้งสองทางเนี่ย มัน มันไม่ มันไม่ดี ไม่ดีเลยนะครับ ก็เลยได้ไอเดียมาอย่างหนึ่งว่า ถ้าอยากจะยั่งยืนนะ เราต้อง เอาตัวเอง ไปอยู่ใน state หรือสภาวะที่ รู้ว่าอยากจะตื่นมาทำอะไรให้ได้ในทุกๆวัน ย้ำอีกทีว่าอยากตื่นมา ไม่ใช่โดนบังคับให้ตื่นมา ซึ่งการถูกบังคับให้ตื่นมาก็มีเยอะแยะมากมายใช่ไหม หนี้ท่วมอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละการบังคับให้ตื่นมา ถึงสุดท้ายวันหนึ่งเราก็จะแบบหมดแรงใช่ไหม เราต้องอยากตื่นมาให้ได้ แล้วก็มานั่งแบบวิเคราะห์ตกตะกอนอะไรหลายๆอย่าง ทำให้เราเข้าใจว่าจริงๆเรามีโลกอยู่สองใบนะ ที่เราจะต้องดูแลและประคับประคอง เป็นโลกสองใบที่สำคัญเท่าๆกัน แล้วก็หมุนไปพร้อมๆกันด้วย โลกสองใบที่ว่าคือ หนึ่ง โลกวัตถุ สอง โลกภายใน ซึ่งเราก็เป็นปุถุชนธรรมดา เราไม่ได้จะนิพพานอะไรนะครับ ดังนั้นเราจะไม่ตัดความสำคัญของโลกวัตถุทิ้ง โลกวัตถุยังสำคัญอยู่สำหรับคนทั่วไป โลกภายในก็สำคัญสำหรับทุกคนเหมือนกัน ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญของทั้งคู่นะฮะ โลกวัตถุคือจะบอกว่าเป็นโลกที่เรามีความสุขจากปัจจัยภายนอกก็ได้อะ เรียกว่าเป็นโลกภายนอกก็ได้ เป็นสุขจากการได้มา สุขจากการได้รถใหม่ บ้านใหม่ มือถือใหม่ ซึ่งเราก็มีความสุขใช่ไหม พอได้ของใหม่ๆมา เครียดแล้วก็ช้อปปิ้งบำบัดกันใช่ไหมล่ะ เออ ก็เนี่ยแหละความสุขจากปัจจัยจากวัตถุภายนอกนะครับ ส่วนโลกภายในคือความสุขจากปัจจัยภายในล้วนๆ ไม่อิงกับของภายนอกเลย สุขกับเรื่องง่ายๆ สุขโดยที่ไม่ต้องอิงกับวัตถุอะไร สุขจากการนั่งสมาธิ สุขจากการแค่ตื่นมาก็มีความสุขละ สุขจากการได้ทำงานศิลปะที่ชอบ สุขจากการไปทำจิตอาสาและได้ทำให้คนอื่น ทำเพื่อคนอื่น โลกสองใบเนี้ยมีคุณสมบัติที่ต่างกันพอสมควร ถึงมันจะสุขเหมือนๆกัน แต่โลกภายนอกความสุขมันจะค่อนข้างสั้น ตามผลการวิจัยเนี่ย ถ้าเกิดเราได้อะไรใหม่ๆมา เราจะมีความสุขกับมันก็จริง แต่จะสุขแค่ประมาณไม่เกินหกเดือน ต่อให้แบบได้ Lamborghini ได้รถใหญ่มามากมาย ได้เงินมาร้อยล้าน ความสุขอยู่ได้หกเดือน หลังจากนั้น ต้องหาความสุขใหม่ มันก็เลยเป็นความสุขที่ไม่ยั่งยืนเท่าไหร่ ส่วนสุขภายในอ่ะ ยั่งยืนกว่า แล้วก็ ต้นทุนต่ำกว่า ทำให้เราสามารถเติมใหม่ได้เรื่อยๆ ไม่ต้องเสียตังค์อะไร ซึ่งพอพูดแบบนี้ฟังดูก็จะบอก อืม ตัดโลกวัตถุไปเลยไหม ก็โลกวัตถุมันแบบไม่ยั่งยืนนี่ ก็ถ้า ถ้าทำได้ก็ดี แต่เราเป็นมนุษย์ทั่วไปอยู่ไหม ยังอยากกินของที่ยังอยากกินอยู่ไหม แซลมอน แซลมอนอยากกินไหม อ่า ยังอยากได้มือถือใหม่อยู่ไหม ยังอยากได้ของที่แบบอยากได้ใหม่อยู่ไหม ตอบให้กับคนทั่วไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ เอ่อ โลกใบนี้ ยังอยากได้อยู่ ดังนั้นในโลกของการปฏิบัติอ่ะ มันไม่สามารถตัดทิ้งได้ทันทีหรอก ทำได้ก็ดี แต่ว่าอย่าพึ่ง ไม่ต้องรีบ นี่ยังไม่รวมกับอีกเรื่องอื่นๆที่จำเป็นด้วยนะ เช่น ถ้าเกิดป่วยจะไปหาหมอที่ไหน มีบ้านอยู่ไหม จะถ้ายังไม่มีบ้านอยู่เอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเช่า มันมีอีกปัจจัยหลายอย่างที่จะทำให้ ร่างกายที่เรามีอยู่ตอนนี้มันยังสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ ดังนั้นโลกวัตถุยังสำคัญอยู่ แค่ถ้าจะแนะนำอะไรคือว่าพยายามลดความสำคัญของโลกฝั่งนี้ลงไปเรื่อยๆตามเวลา มันก็จะดี เช่นจากที่ต้องกินของหรูตลอดเวลาทุกมื้อต้องกินของแพง แต่ต้องเข้าโอมากาเสะทุกๆสองวันสามวันอะไรเงี้ย ก็อาจจะลดความฟุ้งเฟ้อลง บ้านหลังใหญ่โตมโหฬารก็อาจจะเหลือบ้านเล็กลงให้พอเหมาะกับเรา แล้วก็อย่าลืมให้รางวัลตัวเองเป็นครั้งคราว เพราะว่าเราก็ต้องทำงานทำนู่นทำนี่มากมายใช่ปะ ให้รางวัลตัวเองมีความสุขกับสิ่งที่เราทำนู่นทำนี่มาให้เป็นรางวัล อ่ะ โอเค ไม่ผิดอะไร ก็ควรทำ ซึ่งเราก็จะเห็นคนที่แบบโอ้ยทำงานหนักรัวๆนะ โอ้โหชีวิตนี้แบบไม่ทำอะไรเลย ทำแต่งาน แล้วสุดท้ายไงชีวิตพัง เพราะว่าแน่นอนคือการทำงานมันก็มีสิ่งที่ต้องแลกมา ความเครียดจากการทำงาน ความเครียดจากเพื่อนร่วมงาน ความผิดหวังจากอะไรก็ตามจากการทำงาน แล้วสุดท้ายหมดเวลาเลิกงานหมดสภาพกลับบ้านนอนตื่นมาทำงานต่อวนลูป คนยุคนี้ติดลูปนี้กันเยอะ คือไม่มีเวลาเลยนะที่จะมาเติมความสุขจากภายใน วันๆเราจะทำงานทำงานทำงาน สุดท้ายเป็นไง จบที่จิตแพทย์ ผลของการจมจากโลกวัตถุโดยที่ไม่มีเวลาให้กับการดูแลอะไรจากภายในเลยนั่นเอง ดังนั้น เรามีโมเดลให้แล้วว่าจริงๆเรามีโลกสองใบ โลกวัตถุยังต้องทำอยู่ แต่อย่าลืมนะครับ เช็คตลอดเวลาว่า โลกภายในเราดูแลอยู่บ้างไหม ถ้าเกิดหมดแรงหมดสภาพ มันอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งนะว่าคุณลืมดูแลโลกภายในอยู่นะ ก็อ่ะลองไปทำอะไรที่ ทำเพื่อตัวเองดู ไปทำงานศิลปะ ไปทำงานจิตอาสา อ่านี้ช่วยได้มากแน่นอนนะฮะ ไปออกแรง ไปช่วยให้คนอื่น ไปทำเพื่อคนอื่นดู หรือไม่ก็ไปลองทำกิจกรรมโง่ๆที่ไม่ได้ generate เงินอะไรเลยอะ แต่รู้สึกแบบโหยโคตรมีความสุขเลย ก็ไปทำดูนะฮะ ซึ่งจริงๆพวกนี้ไม่ควรจะมารอให้หมดสภาพแล้วค่อยทำนะ มันควรจะทำเรื่อยๆ ทำพร้อมๆกันไปเลยกับโลกวัตถุ นะครับ เช่นอ่ะทำงานสองวัน แล้วก็อ่ะมีเวลาไปออกกำลังกายไปพัก หรืออย่างน้อยอ่ะถ้าทำงานห้าวันเสาร์อาทิตย์จะต้องมีเวลาไปเติมความสุขภายใน หรืออย่างผมเนี้ยกลางวันผมทำงานกลางคืนผมมานั่งดูหนังนั่งทำสมาธินั่งทำอะไรที่รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขจากภายใน แล้วก็ทำให้โลกสองใบนี้มันหมุนไปพร้อมกัน แล้วก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยหนึ่งปีที่ผ่านมาผมมีความสุขมากขึ้นเยอะพอสมควรนะฮะ แต่แน่นอนว่าทุกคนมีปัจจัยต่างกันไปอะ รวยจนก็ไม่เท่ากัน ฐานะทางสังคมก็ไม่เท่ากัน ต้นทุนชีวิตก็ไม่เท่ากัน อย่าไปคิดว่าที่คนอื่นทำ คนนู้นเฮ้ยทำแบบนั้น เราจะสามารถ copy แล้วเอามาใช้กับเราแล้ว จะมีความสุขความทุกข์เหมือนเขาหมดเลยทุกอย่างเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เราจะต้องเป็นคนดูแลโลกสองใบนี้ด้วยตัวเอง คอย balance ให้มันหมุนไปเรื่อยๆ ตามความเหมาะสมที่เหมาะกับสภาพของตัวเองณตอนนั้นๆ ถ้ามีคนบอกว่าโอ้ยชีวิตไม่ต้องหาเงินแล้ว เอาเวลาไปปฏิบัติธรรมดีกว่า เอ๊ะเลยนะครับ ควรเอ๊ะทันทีนะ มันไม่ได้แปลว่าจะใช้กับเราได้ คนนั้นเขาอาจจะมีเงินแบบเหลือเฟือแล้ว โลกไอ้โลกวัตถุเนี่ยมันหมุนได้ด้วยตัวเองแล้ว ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรละ เขาเลยมีเวลาไปหาความสุขโลกภายในในชีวิตได้อย่างเต็มที่ ถ้าเกิดป่วยขึ้นมาก็ไม่เดือดร้อน เขามีเงินที่จะไปดูแลรักษาตัวเองได้ คำถามคือคุณทำได้หรือเปล่า ดังนั้นอย่าไปมองโลกสองใบของคนอื่น โลกสองใบเนี้ยแต่ละคนไม่เหมือนกัน มองของเราเองก็พอ ให้ไปอยู่ในจุดที่หลายๆคนเรียกว่า work life balance ให้ได้นะฮะ แต่บางคนก็เอ๊ะ ก็ก็มีนี่ว่าคนที่ทำงาน รัวๆจนอายุจะร้อยปีแล้วก็มีความสุข ยังยังทำงานอยู่เลยทุกวันนี้ก็ยังทำงาน วาร์เรน บัฟเฟตต์ไง รวยขนาดนั้นยังทำงานอยู่เลย แต่ถ้าลองพิจารณาดีๆ ถามว่าเขาอยากได้เงินทำงานทุกวันนี้เขาอยากได้เงินอยู่หรอ เห็นเขาซื้อบ้านไหมล่ะ เห็นเขาซื้อแบบรถหรูๆไหม เห็นเขาซื้ออะไรที่แบบฟุ้งเฟ้อไหม เขาใช้ชีวิตสมถะจะตาย ถ้าดูดีๆ เขากำลังเติมความสุขจากภายในของเขาอยู่ เพียงแต่ความสุขของเขาคือ เขาได้ทำสิ่งที่ชอบ เขาได้เก่งขึ้นทุกวัน เขาได้อ่านหนังสือ เขาได้พบปะผู้คน นั่นคือเขากำลังเติมความสุขจากโลกภายในของเขาอยู่ คำว่า work life harmony ก็เลยเกิดขึ้นได้กับบางคน เป็นคนที่โชคดีที่สามารถทำงานที่ตัวเองมีความสุขด้วย และก็ได้ผลตอบแทนกลับมาที่ตัวเองมีความสุขด้วย กลายเป็นทำอย่างเดียวเติมโลกทั้งสองใบได้เลยพร้อมกัน แต่มันก็ไม่ได้ใช้ได้กับทุกคน มันไม่ได้ยั่งยืนตลอดไปนะครับ ดังนั้นต่อให้เราสามารถทำอะไรบางอย่างที่เติมโลกทั้งสองใบได้ วันดีคืนดีถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุ เช่น สมมติเรามีความสุขกับการเขียนโปรแกรมมากเลย วันดีคืนดี มือเกิดพิการขึ้นมาด้วยเหตุอะไรก็ตาม เขียนโปรแกรมต่อไม่ได้แล้ว โลกคุณหยุดหมุนเลยนะ ดังนั้นก็อย่าลืมหาความสุขจากโลกภายในจากหลายๆปัจจัยพร้อมๆกันด้วยแล้วกันนะฮะ ก็หา balance ให้ตัวเองให้เจอแล้วกันเนาะ แต่ละคนมันคงไม่เหมือนกัน ใดๆระยะยาวถ้าจะให้ดีนะครับ โลกสองใบนี้มันต้องหมุนไปเรื่อยๆแหละ แต่ระยะยาวถ้าเกิดลดความสำคัญของโลกวัตถุลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะดี ความต้องการจะลดลง ความเรียบง่ายในชีวิตมันจะมากขึ้น สุขง่ายขึ้น ใช้เงินน้อยลง เครียดน้อยลงนะฮะ ดีทุกอย่างแหละ เอาจริงดีทุกอย่าง แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามเพสของตัวเองไป เราจะบอกว่าโอ้ยคุณอายุสิบแปด คุณ อ่ากำลังอยู่ในวัยเรียน กำลังจะเข้าสู่วัยทำงาน คุณไม่ต้องอยากได้สิ่งของหรอก อะไรพวกนี้มันมันยากเป็นไปไม่ได้ สังคมมันพาไปนะ เข้าใจมาว่าโลกทุกวันนี้มันเป็นโลกวัตถุมากๆ การจะมาพูดถึงเรื่องโลกภายในอะมันแบบเพ้อฝันสุดๆ สาเหตุก็เพราะว่าเราไปมัวจมกับโลกวัตถุมากเกินไปนิดนึง เราต้องรวย เราต้องดูดีกว่าคนอื่น มันเลยทำให้ภาพใหญ่ที่เราเห็นว่าจริงๆแล้วชีวิตเราเป็นยังไงอะ เราควรจะเป็นยังไง ความสุขคืออะไรเนี่ย มัน ไม่ชัดเท่าไหร่ เพราะเราไปเผลอยึดกับอะไรบางอย่างที่สังคมพาไปเรียบร้อยแหละ ยังไงถ้าเกิดมีโอกาสก็ลองพัก ถอยตัวเองออกมาดูว่าจริงๆชีวิตตอนนี้เป็นยังไงนะ เรามีความสุขจริงๆหรือเปล่า เราขาดเหลืออะไรไหม ใช้เวลาแล้วก็เริ่มดูว่าเราสามารถเริ่มสร้างความสุขจากภายในได้ยังไงบ้าง แล้วค่อยๆดูแลควบคู่กันไปทั้งโลกวัตถุและโลกภายใน แล้วก็ดูแลควบคู่กันไป จากนั้นวัย สิ่งที่เราผ่านพบในแต่ละวัน ประสบการณ์ชีวิตและอื่นๆอีกมากมาย มันจะส่งผลให้โลกวัตถุเนี่ยมันหดเล็กลงเรื่อยๆเองตามเวลา แล้วพอถึงวันนั้นเนี่ยความสุขที่ยั่งยืนมันจะชัดเจนขึ้น เพราะชีวิตเราจะไม่ผูกติดกับวัตถุแล้ว แต่เรามีความสุขที่ถูกนิยามขึ้นมาแล้วว่าจริงๆแล้วความสุขที่แท้จริงคืออะไร มันก็คือโลกภายในนั่นแหละ แต่เราได้ลองหามาแล้ว เราได้ลองฝึกฝนมาแล้ว ระหว่างที่เรากำลังไขว่คว้าหาวัตถุอยู่นั่นแหละ ซึ่งมันก็จะส่งผลที่ดีกับชีวิตแน่นอน ยังไงก็ลองไปคิดพิจารณาดูแล้วฮะว่าเริ่มจากอย่างแรกเลย ตอนนี้เราจมกับวัตถุมากเกินไปไหม เราลืมดูแลโลกภายในบ้างไหม ถ้าลืม ลองสร้าง mission ขึ้นมาดูว่าเดี๋ยวมาลองดูแลโลกภายในดู ควบคู่กันไปดูทำยังไงดี ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะ หรือถ้าเกิดคุณตระหนักถึงโลกภายในอยู่แล้ว แต่คุณดันแบบลืม เพราะว่าอาจจะมัวทำงานหนักมากเกินไปอะไรแบบนี้ หรือว่าอะไรก็ตาม อย่าลืมกลับมาดูแลโลกภายในให้ตัวเองด้วยแล้วกันเนาะ คอยเติมความสุขแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทุกวี่ทุกวันนะครับ พอโลกสองใบนี้มันสมดุล คุณจะหาเหตุผลได้ว่าแต่ละวันคุณจะอยากตื่นขึ้นมาทำไม แล้วก็คุณจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับ อ่า ยังไงก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ สำหรับ อี พี นี้อาจจะใช้เวลาเยอะหน่อย แต่ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะ ยังไงเจอกันใหม่ อี พี ถัดไปจ้า บ๊ายบาย